นี่คือภาคต่อของหนังทำเงินสูงสุดตลอดกาล หนังที่ปฏิวัติอุตสาหกรรมภาพยนตร์ด้วยงาน Visual Effect ที่ก้าวหน้าอย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน Avatar The Way of Water กลับมาพร้อมความคาดหวังที่สูงกว่าหนังภาคแรกหลายเท่า ด้วยระยะเวลาการสร้างที่ยาวนานกว่า 13 ปี และทุนสร้างเกือบ 400 ล้านดอลลาร์ ซึ่งแลกมากับเทคโนโลยีการผลิตภาพยนตร์ที่อัปเกรดขึ้นในทุกระดับ จนสามารถสร้างโลกใต้น้ำบนดาวแพนดอร่าที่สมจริงที่สุดได้เป็นครั้งแรก ผู้ชมหลายล้านคนทั่วโลกต่างก็คาดหวังว่าหนังเรื่องนี้จะพลิกโฉมประสบการณ์การรับชมภาพยนตร์บนจอขนาดยักษ์ได้อีกครั้ง ในขณะที่คนในวงการภาพยนตร์ก็กำลังมอง Avatar The Way of Water ในฐานะภาพยนตร์อีกเรื่องที่จะมาพลิกฟื้นอุตสาหกรรม หลังจากที่โรงภาพยนตร์ซบเซาเพราะโรคระบาดมานานหลายปี และด้วยเงื่อนไขเหล่านี้ ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของเจมส์ คาเมรอนจึงมาพร้อมเดิมพันที่สูงลิ่วยิ่งกว่าทุนสร้างหนังไปอีกหลายเท่าตัว เจมส์ คาเมรอนเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่จำเป็นต้องซื้อบริการสตรีมมิ่งเพื่อรับชมภาพยนตร์ เพราะเขามีสตรีมมิ่งส่วนตัวให้ดูฟรีทุกคืน ผ่านความฝัน ความฝันที่กลายเป็นเมล็ดพันธุ์ให้กับหนังเรื่องแล้วเรื่องเล่าตลอดชีวิตการเป็นผู้กำกับของเขา ย้อนกลับไปเมื่อเกือบ 40 ปีที่แล้ว เจมส์ คาเมรอนเคยฝันถึงผู้ชายที่เดินออกมาจากกองไฟ พร้อมผิวหนังที่ค่อยๆหลุดลอก จนเผยให้เห็นโครงกระดูกโครเมียมที่อยู่ภายใน เจมส์ คาเมรอนเรียกสิ่งที่อยู่ในความฝันของเขาว่ามัจจุราชเหล็ก ซึ่งต่อมามันได้กลายเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างหุ่นยนต์สังหารจากโลกอนาคตในภาพยนตร์ชุด terminator ย้อนกลับไปอีกหลายปีก่อนหน้านั้น เจมส์ คาเมรอนในวัย 19 ปี เคยฝันถึงป่าเรืองแสง ซึ่งเต็มไปด้วยต้นไม้ที่ดูคล้ายหลอดไฟเบอร์ออปติก มีแม่น้ำที่สามารถเปล่งอนุภาคเรืองแสง ตามทางเดินเต็มไปด้วยตะไคร่น้ำสีม่วง ซึ่งจะสว่างขึ้นเมื่อเราเดินไปเหยียบมัน และมีกิ้งก่าเรืองแสงที่จู่ๆก็กลายเป็นใบพัดหมุนได้ ดูคล้ายจานร่อนที่มีชีวิต เมื่อตื่นจากความฝัน เจมส์ คาเมรอนก็รีบจดบันทึก และวาดภาพจากความฝันของเขาลงไปบนสมุดโน้ต โดยที่ณวันนั้น เจมส์ คาเมรอนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความฝันในคืนนั้นจะพาเขาก้าวไปสู่จุดสูงสุดของการเป็นนักสร้างภาพยนตร์ ปี 1974 เจมส์ คาเมรอนในวัย 20 ปี เริ่มเบื่อหน่ายการเรียนฟิสิกส์และรู้ความต้องการของตัวเองชัดเจน ว่าเขาอยากเป็นนักสร้างหนัง จึงตัดสินใจลาออกจากวิทยาลัยฟูลเลอร์ตันในแคลิฟอร์เนีย แล้วหันมาเลี้ยงชีพด้วยการเป็นช่างไม้และคนขับรถบรรทุก แล้วใช้เวลาหลังเลิกงาน ไปหมกตัวอยู่ในห้องสมุดของมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย เพื่อศึกษาตำราการสร้างหนังทุกเล่มเท่าที่เขาจะหาได้ และเริ่มหัดเขียนบทหนัง จากนั้นก็ชวนเพื่อนในสมัยเรียน มาสร้างหนังไซไฟความยาว 11 นาที เรื่อง Genesis ซึ่งเล่าเรื่องราวของมนุษย์ในโลกอนาคต ที่ต้องต่อสู้กับบรรดาจักรกลปัญญาประดิษฐ์ในระหว่างออกเดินทางสู่ห้วงอวกาศ เพื่อไปสำรวจดาวดวงใหม่ที่จะใช้เป็นบ้านแทนโลกมนุษย์ ด้วยงบสร้างหนังที่มีอยู่เพียง 30,000 ดอลลาร์ เจมส์ คาเมรอนจึงต้องลงมือสร้างทุกอย่างด้วยตัวเอง ทั้งฉากจำลองย่อส่วน หุ่นยนต์ งาน stop motion ไปจนกระทั่งงาน Special Effect แต่มันกลับให้ผลลัพธ์ที่ดูดีกว่างบสร้างไปหลายเท่า ส่งผลให้หนังสั้นเรื่อง Theogenesis กลายเป็นใบเบิกทางให้เจมส์ คาเมรอนได้เข้าสู่วงการภาพยนตร์ หลังจากที่โปรดิวเซอร์โรเจอร์ คอร์แมนได้ดูหนังสั้นเรื่อง Theogenesis แล้วรู้สึกชอบมาก จึงชวนเจมส์ คาเมรอนมาช่วยทำโมเดลย่อส่วนให้กับหนังไซไฟเกรด B เรื่อง Battle Beyond the Stars แต่เจมส์ คาเมรอนคิดว่าเขามีความสามารถมากกว่านั้น จึงเสนอตัวเป็นผู้กำกับศิลป์และ production designer ของหนังเรื่องนี้ และโรเจอร์ คอร์แมนก็มอบโอกาสนั้นให้กับเจมส์ คาเมรอน โดยทุนสร้างแค่ 2 ล้านดอลลาร์ แต่ฝีมือการออกแบบงานสร้างของเจมส์ คาเมรอนกลับออกมาดูดีเกินคาด จนโรเจอร์ คอร์แมนเสนอตำแหน่งผู้กำกับศิลป์และผู้ช่วยผู้กำกับของหนังเรื่อง Galaxy of Terror ให้กับเจมส์ คาเมรอน ซึ่งก็เป็นอีกครั้งที่เขาสร้างฉากออกมาได้ดีเกินหน้าเกินตาทุนสร้างของหนังที่ใช้ไปเพียง 1.8 ล้านดอลลาร์เท่านั้น เรียกได้ว่าฝีมือของเขาฉายแววอย่างรวดเร็วในวงการหนังเกรด B จนผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์โอวิดิโอ แอสโตนิทิสชวนเจมส์ คาเมรอนให้มากำกับหนังเรื่องปิรันย่าภาค 2 หรือ Piranha 2 The Spawning ในฐานะที่ไม่ได้เรียนจบด้านภาพยนตร์เหมือนกับนักสร้างหนังคนอื่นๆ เมื่อคาเมรอนได้รับโอกาสให้กำกับหนังเรื่องแรก เขาจึงคว้าโอกาสนี้ไว้ด้วยค่าตัวแค่ 5,000 ดอลลาร์เท่านั้น โดยไม่ได้เผื่อใจว่านั่นคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของเขา เนื่องจากปิรันย่าภาค 2 มาพร้อมบทภาพยนตร์ที่เขียนออกมาอย่างเลวร้าย แต่ในฐานะผู้กำกับคาเมรอนกลับไม่มีอำนาจในการควบคุมหนังของตัวเองได้เลย โดยเขาพยายามงัดข้อกับสตูดิโอเพื่อหาทางปรับทิศปรับทางหนังให้เข้ารูปเข้ารอยมากขึ้น แต่เหตุการณ์กลับบานปลาย กลายเป็นว่าคาเมรอนถูกไล่ออกจากการเป็นผู้กำกับตั้งแต่ 2 สัปดาห์แรกของการทำงาน ด้วยความเครียดผสมกับความโกรธแค้นจากเหตุการณ์นี้ทำให้ในคืนหนึ่งเจมส์ คาเมรอนฝันร้าย เขาฝันถึงมัจจุราชเหล็กที่โผล่ออกมาจากเปลวเพลิง ซึ่งต่อมามันได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เขาจินตนาการถึงหุ่นยนต์สังหารจากยุคอนาคตที่ถูกส่งกลับมาในยุคปัจจุบัน เพื่อฆ่าซาร่าคอนเนอร์ หญิงสาวซึ่งจะเป็นผู้ให้กำเนิดจอห์นคอนเนอร์ หัวหน้ากองกำลังปลดแอกมวลมนุษยชาติจากกองทัพจักรกล เจมส์ คาเมรอนรู้ดีว่านี่คือ big idea ที่จะกลายเป็นหนังไซไฟที่ยอดเยี่ยม เขาจึงตัดสินใจเขียนบทหนังเรื่อง Terminator และชวนเกลแอนเฮิร์ตซึ่งเป็นผู้ช่วยของโรเจอร์คอร์แมนมาสร้างหนังเรื่องนี้ด้วยกัน จากนั้นก็ส่งบทหนังเรื่องนี้ไปให้วอเตอร์ฮิลและเดวิดไกเลอร์สองโปรดิวเซอร์ที่เพิ่งจะประสบความสำเร็จมาหมาดๆจากภาพยนตร์เรื่องเอเลี่ยนซึ่งวอเตอร์ฮิลและเดวิดไกเลอร์ได้อ่านแล้วชอบมาก แต่เพราะ Orion Picture คว้าสิทธิ์การสร้างหนังเรื่อง Terminator ไปก่อนวอเตอร์ฮิลและเดวิดไกเลอร์จึงชวนเจมส์ คาเมรอนมาเขียนบทหนังเรื่องเอเลี่ยนภาค 2 แทน และผู้กำกับหนุ่มคนนี้ก็ตอบตกลง ทำให้ในช่วงปี 1983 เจมส์ คาเมรอนได้มีโอกาสทำหนังถึง 3 เรื่องพร้อมกัน เขาได้รับการว่าจ้างให้เขียนบทหนังเรื่อง Rambo First Blood Part 2 พร้อมๆกับการสร้างหนังเรื่อง Terminator ให้ Orion และในขณะเดียวกันก็ปั่นบทหนังเรื่องเอเลี่ยนภาค 2 ให้ 20th Century Fox และอย่างที่เรารู้กันในเวลาต่อมาว่าหนังทั้ง 3 เรื่องล้วนกลายเป็นตำนานของหนังแอคชั่นแห่งทศวรรษ 1980 ภาพยนตร์เรื่อง Terminator เข้าฉายในปี 1984 และทำเงินกลับมาได้สูงถึง 78 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้างเพียง 6 ล้านดอลลาร์เท่านั้น ส่วนภาพยนตร์เรื่อง Aliens แม้หนังภาคแรก ผู้กำกับลิลลี่สกอตจะวางมาตรฐานเอาไว้สูงมาก แต่เจมส์คาเมรอนก็สร้างหนังภาค 2 ออกมาได้ดีไม่แพ้หนังภาคแรก แถมยังทำเงินในสหรัฐอเมริกา ชนะภาคแรกด้วยรายได้ 85 ล้านดอลลาร์ และกวาดเงินจากทั่วโลกสูงถึง 183 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้าง 18 ล้านดอลลาร์ เช่นเดียวกับ Rambo First Blood Part 2 ที่คาเมรอนรับหน้าที่เขียนบท ก็กวาดเงินสูงถึง 300 ล้านดอลลาร์ สูงกว่าหนัง Rambo ภาคแรกที่ทำเงินไว้ 125 ล้านดอลลาร์กว่าเท่าตัว หลังสร้างหนังเอเลี่ยนจนทำกำไรมหาศาลให้กับ 20th Century Fox เจมส์ คาเมรอนก็ได้รับความไว้วางใจจากสตูดิโอจนได้สร้างหนังไซไฟเรื่อง The Abyss ซึ่งดัดแปลงมาจากเรื่องสั้นที่เจมส์ คาเมรอนเขียนขึ้นในสมัยที่เขาเรียนมัธยม หนังว่าด้วยเรื่องราวของทีมกู้ภัยเรือดำน้ำที่ต้องพบกับเหตุการณ์ประหลาดใต้มหาสมุทรซึ่งอาจเกิดจากฝีมือของสิ่งมีชีวิตที่มีภูมิปัญญาเหนือกว่ามนุษย์ The Abyss ถือว่าเป็นหนังฟอร์มยักษ์ที่มาพร้อมกับทุนสร้างที่สูงมากๆในยุคนั้นคือ 40 ล้านดอลลาร์ ซึ่งงบส่วนใหญ่ก็หมดไปกับการสร้างฉากใต้น้ำสุดอลังการ โดยทีมงานถึงกับต้องสร้างบ่อคอนกรีตขนาดยักษ์ที่จุน้ำได้ถึง 7 ล้านแกลลอน เพื่อถ่ายฉากใต้น้ำของหนังเรื่องนี้โดยเฉพาะ เช่นเดียวกับงาน Special Effect ก็ก้าวล้ำกว่าหนังเรื่องอื่นๆในยุคนั้น โดย The Abyss นับว่าเป็นหนังเรื่องแรกที่มีการนำเทคนิค morphing แบบ Pseudopod มาใช้สร้างวงน้ำ CGI ที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้อย่างอิสระ ซึ่งเจมส์ คาเมรอนและบริษัท Visual Effect ILM พัฒนาซอฟต์แวร์นี้ขึ้นมาเพื่อหนังเรื่องนี้โดยเฉพาะ โดยฉากไฮไลท์ของหนังที่มีความยาวแค่ไม่กี่นาทีฉากนี้ ทีมงานของ ILM ต้องใช้เวลาในการทำนานถึง 8 เดือนเลยทีเดียว แต่ก็ถือเป็นความทุ่มเทที่ไม่สูญเปล่า เพราะเทคนิค morphing ที่ถูกพัฒนาขึ้นในภาพยนตร์เรื่อง The Abyss แท้จริงแล้วคือการซ้อมมือเพื่อเตรียมนำไปใช้อย่างเต็มรูปแบบในหนังเรื่องถัดไปของเจมส์ คาเมรอน นั่นคือ Terminator 2 Judgment Day ซึ่งเทคนิค morphing ถูกนำไปใช้สร้างหุ่นยนต์โลหะเหลว T1000 มากถึง 300 ช็อต หรือราวๆ 16 นาที ซึ่งถือเป็นการนำ CGI มาใช้ในภาพยนตร์ที่เยอะมากๆในยุคนั้น จนจอร์จ ลูคัส ผู้สร้างหนัง Star Wars และผู้ก่อตั้ง ILM ถึงกับบอกว่าเทคนิค morphing ที่ใช้สร้างหุ่น T1000 นั้น นับเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของวงการ Visual Effect ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์เลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม หากย้อนกลับไปในปี 1990 ซึ่งเป็นช่วงที่ Terminator 2 Judgment Day กำลังอยู่ในช่วงของการถ่ายทำ การอัดเทคนิคการสร้างหนังที่มาพร้อมกับการเล่นใหญ่แบบไม่บรรยะบรรยังของเจมส์ คาเมรอนถือว่ามีความเสี่ยงอยู่มากทีเดียว แถมยังทำให้งบสร้างหนังเรื่องนี้พุ่งขึ้นจาก 75 ล้านดอลลาร์ กลายเป็น 90 ล้านดอลลาร์ จนทำให้ณวันนั้น Terminator 2 Judgment Day กลายเป็นหนังที่ใช้ทุนสร้างสูงที่สุดในโลก จนบริษัทคาโลโก้ผู้ออกทุนสร้างหนังเรื่องนี้แทบจะล่มจมกันเลยทีเดียว โชคดีที่สุดท้ายเมื่อหนังเข้าฉายในปี 1991 Terminator 2 Judgment Day ก็ทำรายได้ไปสูงถึง 515 ล้านดอลลาร์ กลายเป็นหนังเรท R ที่ทำเงินสูงสุดในยุคนั้น และเป็นหนังเรื่องแรกในประวัติศาสตร์ที่ทำรายได้นอกอเมริกามากกว่า 300 ล้านดอลลาร์ แถมหนังยังชนะ 4 รางวัลออสการ์ และหนึ่งในนั้นก็คือสาขา Visual Effect ซึ่งเป็นสาขาที่หนังของเจมส์ คาเมรอนชนะมาโดยตลอด นับตั้งแต่ Aliens The Abyss จนกระทั่ง Terminator 2 Judgment Day หลังทำแต่หนังเครียดๆมาตลอด 10 ปี ในปี 1994 เจมส์ คาเมรอนก็ได้จับมือกับดาราคู่บุญอย่างอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ทำหนังแอคชั่นสายฮาอย่าง True Lies ที่ได้รับการอธิบายว่าเป็นหนังเจมส์บอนด์เวอร์ชันผัวๆเมียๆอย่างไรก็ตามแม้จะเป็นหนังตลกเบาสมอง แต่เมื่อว่ากันถึงฉากแอคชั่นเจมส์ คาเมรอนยังคงเล่นหนักมือเหมือนเคย เพราะแค่ฉากระเบิดสะพานฉากนี้ฉากเดียว ก็ผลาญเงินไปแล้วถึง 3 ล้านดอลลาร์ ไม่ต้องพูดถึงฉากแอคชั่นอื่นๆ ที่อัดมาแบบไม่ยั้งตลอดทั้งเรื่อง ส่งผลให้ True Lies ใช้ทุนสร้างไปราวๆ120 ล้านดอลลาร์ทำลายสถิติหนังทุนสร้างสูงที่สุดในโลกที่ Terminator 2 Judgment Day เคยทำไว้ และหากอ้างอิงตามที่ Guinness Book World Record บันทึกเอาไว้ True Lies ถือว่าเป็นหนังเรื่องแรกในประวัติศาสตร์ที่ใช้ทุนสร้างมากกว่า 100 ล้านดอลลาร์ ส่วนรายได้ก็กวาดเงินจากทั่วโลกไปถึง 370 ล้านดอลลาร์ แม้จะไม่มากเท่า Terminator 2 Judgment Day แต่ก็ช่วยตอกย้ำถึงสถานภาพของการเป็นผู้กำกับหนังแอคชั่นระดับหัวแถวของเจมส์ คาเมรอนได้เป็นอย่างดี หลังกลายเป็นหนึ่งในนักสร้างหนังที่ทรงอิทธิพลที่สุดของโลก เจมส์ คาเมรอนก็เริ่มคิดอย่างจริงจัง ถึงความฝันเกี่ยวกับป่าเรืองแสงเมื่อตอนที่เขาอายุ 19 ปี เขาจึงเริ่มขยายขอบเขตของจินตนาการไปถึงดวงดาวอันห่างไกลจากโลกที่ชื่อว่าแพนดอร่า เขาลงรายละเอียดถึงพืชพันธุ์ สิ่งมีชีวิต และสัตว์สายพันธุ์ต่างๆ รวมถึงชนเผ่าพื้นเมืองสูง 9 ฟุต ที่มีผิวสีฟ้า และมีใบหน้าคล้ายแมว ซึ่งคาเมรอนเรียกพวกเขาว่าชาวนาวี เมื่อภาพทุกอย่างเริ่มชัด ในปี 1995 เจมส์ คาเมรอนก็เริ่มเขียนบทหนังที่ใช้ชื่อในตอนนั้นว่าโปรเจกต์ 880 ก่อนที่ในเวลาต่อมา เขาจะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Avatar บทภาพยนตร์เรื่องนี้เล่าถึงสงครามระหว่างมนุษย์ที่ต้องการยึดดาวแพนดอร่าเพื่อช่วงชิงแร่ออฟทาเนียม ซึ่งเป็นแร่ล้ำค่าบนดาวดวงนี้ กับชาวนาวี ชนเผ่าพื้นเมืองที่ต้องทำทุกทาง เพื่อปกป้องดาวแพนดอร่าซึ่งเป็นบ้านของพวกเขา ในขณะที่ตัวละครที่เป็นจุดศูนย์กลางของเรื่อง คือเจค ซาลี่ อดีตนาวิกโยธินที่เข้าร่วมโครงการวิจัยระบบนิเวศ และสิ่งมีชีวิตบนดาวแพนดอร่าที่ดันไปตกหลุมรักเนติรี ชาวนาวีลูกสาวของชนเผ่าโอมาติคายะ เขาจึงเลือกที่จะช่วยชาวนาวีทำสงครามขับไล่กลุ่มมนุษย์ออกจากดาวแพนดอร่า ซึ่งเจมส์ คาเมรอนบอกว่าอวตารจะเป็นการพลิกกลับมุมมอง ให้มนุษย์กลายเป็นฝ่ายรุกรานดาวดวงอื่น แทนที่จะเป็นฝ่ายถูกเอเลี่ยนรุกรานเหมือนกับหนังไซไฟส่วนใหญ่ที่เราคุ้นเคย บทภาพยนตร์ของเจมส์ คาเมรอนจึงนับว่าอุดมไปด้วยองค์ประกอบที่สามารถนำไปสร้างเป็นหนังที่สนุกได้ไม่ยาก แต่ติดปัญหาเพียงข้อเดียว คือเทคโนโลยีการผลิตณวันนั้น ยังไม่สามารถเนรมิตชาวนาวี และสิ่งมีชีวิตบนดาวแพนดอร่าออกมาได้อย่างสมจริง อย่างที่เจมส์ คาเมรอนจินตนาการเอาไว้ สุดท้ายเขาจึงตัดสินใจเก็บบทหนังชิ้นนี้เอาไว้ก่อน เพื่อหันไปสร้างอีกหนึ่งโปรเจกต์แห่งความฝัน นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง titanic เจมส์ คาเมรอนเคยพูดเล่นๆ ว่าเขาอยากสร้างหนังเรื่อง titanic ขึ้นมา เพราะจริงๆ แล้วเขาแค่อยากดำน้ำลงไปดูซากเรือ titanic ของจริง ที่อยู่ลึกลงไปใต้มหาสมุทรราวๆ 12,500 ฟุต เลยปั้นโปรเจกต์ไปเสนอ 20th Century Fox เพื่อขอเงิน 3 ล้านดอลลาร์นำเรือดำน้ำลงไปเก็บภาพ footage ของเรือ titanic ลำจริงมาใช้ในหนัง อย่างไรก็ตาม โดยธรรมชาติของเจมส์ คาเมรอน เขาไม่ใช่คนที่ชอบทำอะไรเล่นๆ ดังนั้นเมื่อเขาคิดจะสร้างหนังสักเรื่อง เขาจะต้องผลักดันหนังเรื่องนั้นไปให้สุดความสามารถของเขาเสมอ และ titanic ก็คือภาพยนตร์ที่บ่งบอกถึงความหลงใหลที่เจมส์ คาเมรอนมีต่อประวัติศาสตร์ของเรือแห่งความฝันที่กลายมาเป็นฝันร้ายลำนี้ และเพื่อเป็นการให้เกียรติต่อผู้เสียชีวิตจากโศกนาฏกรรมในคืนวันที่ 14 เมษายน ปี 1912 เจมส์ คาเมรอนจึงตั้งใจที่จะถ่ายทอดเหตุการณ์เรือล่มออกมาด้วยรายละเอียดที่สมจริงและซื่อตรงต่อประวัติศาสตร์มากที่สุด เขาสร้างแทงน้ำขนาด 17 ล้านแกลลอน ซึ่งนับว่าเป็นแทงน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกณเวลานั้น เพื่อสร้างเรือ titanic จำลองขนาด 770 ฟุต หรือคิดเป็น 90% ของเรือลำจริงออกมา พร้อมติดตั้งระบบไฮดรอลิกที่สามารถยกหรือจมเรือได้บางส่วน เพื่อใช้สำหรับการถ่ายทำฉากเรือล่ม ในขณะที่ฉากภายในต่างๆ ก็ถูกตกแต่งตามเรือ titanic ลำจริง เท่าที่หลักฐานทุกชิ้นในยุคนั้นจะหามาได้ จนงบสร้างหนังบานปลายจาก 100 ล้านดอลลาร์ กลายมาเป็น 200 ล้านดอลลาร์ และนั่นก็ทำให้เจมส์ คาเมรอนกลายเป็นผู้กำกับที่สร้างหนังที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์อีกครั้ง แต่ก็เหมือนกับทุกครั้งที่หนังของเจมส์ คาเมรอนไม่เคยทำให้ผู้ชมผิดหวัง เมื่อ titanic กลายเป็นหนังขวัญใจทั้งผู้ชมและนักวิจารณ์ แถมยังกวาดรางวัลออสการ์ไปได้ถึง 11 สาขา รวมถึงสาขาผู้กำกับยอดเยี่ยม และภาพยนตร์ยอดเยี่ยม titanic ยังกลายเป็นหนังเรื่องแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถทำเงินได้เกิน 1,000 ล้านดอลลาร์ และปิดการฉายในปี 1998 ด้วยรายได้ที่สูงกว่า 1,800 ล้านดอลลาร์ และแซงหน้าภาพยนตร์เรื่อง Jurassic Park ขึ้นมาครองแชมป์หนังทำเงินสูงสุดตลอดกาลในยุคสมัยนั้น หลังกลายเป็นผู้กำกับรางวัลออสการ์จาก titanic ในปี 2002 ขณะที่เจมส์ คาเมรอนกำลังคิดถึงโปรเจกต์หนังเรื่องถัดไปที่เขาจะกำกับ ก็มีตัวละคร CGI คนใหม่ปรากฏตัวขึ้นในโลกภาพยนตร์ นั่นคือกอลัมจากภาพยนตร์เรื่อง The Lord of the Rings The Two Towers ของปีเตอร์แจ็กสันซึ่งเป็นตัวละคร CGI ที่บริษัทเวต้าดิจิทัลสร้างออกมาได้อย่างสมจริง ด้วยเทคนิค Motion Capture ที่ก้าวกระโดดจากงาน Motion Capture ในยุคก่อนหน้านั้นไปอีกหลายขั้น จนตัวละคร CGI เปลี่ยนผ่านจากงานกึ่งแอนิเมชันไปสู่งานในรูปแบบ Live Action อย่างสมบูรณ์แบบ และในวันนั้นเจมส์ คาเมรอนก็คิดว่าถึงเวลาแล้ว ที่บทภาพยนตร์เรื่องอวตารที่เขาเขียนเอาไว้ตั้งแต่ปี 1995 จะถูกนำมาสร้างเป็นภาพเคลื่อนไหวที่สมจริงที่สุดบนจอภาพยนตร์สักที